ไอ้ชิวะ ชิเตเค
ใช้ม้ามึงแหละ ขนาดว่าไถนาต้องใช้ควาย ถึงคนสมัยนี้ก็ไม่ต้องอาบน้ำก็ยังใช้นกแก้วมึงแหละ แม้ในขูดพร้าวยังใช้กระต่าย แต่เด็กเหลาดินสอก็ต้องพึ่งกบ
มีสายข่าวได้แจ้งมาว่า พบชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน ได้หายสาบสูญไป โดยนางได้หายตัวไปหลังจากที่เข้ามาในบ้านของนายหนังตะลุงคนหนึ่ง ที่ได้แกะสลักและก็เล่นหนังตะลุงในเวลาเดียวกัน โดยชายนิรนามคนนี้มีชื่อว่า ได้ออกมาพร้อมกับของเหลวสีแดงที่คาดว่าเป็นเลือดของนาง โดยทางตำรวจไสยเวทไสยชัยนั้นได้ทำการตรวจบ้านของนาย โดยในบ้านของเขานั้นมีแต่รูปหนังตะลุงนางเอกนั้น แต่ไม่พบร่างของเขา ทางตำรวจจึงได้สอบสวนหาอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยังไม่เจออยู่ดี จึงจัดได้ว่าชายคนนี้นั้นคือบุคคลอันตรายโดยสูง ถ้าหากว่าคุณนั้นพบกับเขาแล้วก็ให้คุณนั้นรีบหลีกเลี่ยงโดยทันที
ปลูกรัก อุตส่าห์พิทักษ์รักษาไว้ ชื่นช่อชูใบ ปลูกรักไว้ไม้ดอมดม พรวนดินรดน้ำเช้าค่ำพร่ำชม แดดลมวิไลพัดส่องดอกบาน